มาคุยกันเรื่องนี้นะ เรื่องทิดแย้ม <laughs> พระเดชพระคุณ พระลูกวัด อะไรอ่ะ หรือ ลูกศิษย์คนสนิทของ อดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง เจ้าคุณแย้มอดีตเจ้าคุณแย้มเป็นทิดแย้มถ้าว่า อย่าไปเรียกทิดแย้มนะเรียกไอ้แย้มอะไรไม่ได้ <laughs> เรียกหลวงพ่อเหมือนเดิมนะท่านยัง สึกยังไม่สมบูรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะ เอาคำว่าสึกก่อน ตอนที่ท่านสึกเนี่ยนะ อาตมาทำเป็นคลิปสั้นไปแล้วแต่ยังไม่ได้เอาลงนะ คือการสึกเนี่ยคืออาตมาเข้าไปดูท่านสึกยังไงถึงว่าสึกไม่สมบูรณ์คือเจ้าหน้าที่เขาอุ้ม พระพุทธรูปนะเข้าไปแล้วก็ให้ท่านทำการสึกเองนะ โดยไม่ได้ผ่านคณะสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะ ตามถ้าว่าตามศาสนพิธีเอาให้มันถูกจริงๆมันไม่ถูกหรอกถ้าว่าเอาตาม ศาสนาเอาตามพิธีการพิธีกรรมพิธีอะไรเอาตามพิธีมันอ่ะมันก็ไม่ถูกเพราะว่าการเหมือนการบวชก็ต้องให้หมู่สงฆ์เป็นผู้รับรองเป็นผู้รับรู้นะการสึกก็เหมือนกันนะ ก็ต้องให้พระสึกให้ นะไปสึกเองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ถ้าเอาตัวนี้เอาตามพิธีนะเอาตามพิธีก่อนมันก็ผิดตามศาสนพิธี ต้องให้หมู่สงฆ์เป็นผู้รับรองเป็นผู้รับรู้นะโดยที่มีบทความ ในการขอลาสิกขาเนี่ยก็จะมีอะไร พวกท่านทั้งหลายโปรดจำข้าพเจ้าไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้วอะไรแบบเนี้ยเป็นโยมแล้วขอลาสิกขาไปนะคีเหียอะไรก็ว่ากันไป เนี่ย บวชยาก สึกง่ายนะสึก แต่ต้องมีพระ สึกให้พระรูปใดคือบอกต่อหน้าสงฆ์คล้ายๆกับให้สงฆ์เป็นผู้รับรองนะต่อไปนี้ข้าเนี่ยไม่ใช่เพศบรรพชิตแล้วนะจะไปสู่เพศของฆราวาสแล้วอะไรก็ว่ากันไปนี่ตามพิธี แต่เอาตามเจตนาแล้วนะเจตนามันจะสึกยังไงมันก็สึกได้ขอให้ใจเราสึกนะ ไปสึกต่อหน้าคิดว่าพระพุทธรูปนั้น เจตนาคิดว่าเป็นพระพุทธรูปเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้นะเอาเนี่ยเอาแบบอีกประเด็นหนึ่งนะอีกประเด็นหนึ่ง คิดว่าพระพุทธรูปนั้นเป็นพระพุทธเจ้าคิดเอาเจตนาเอานะ ก็ขอลาต่อหน้าพระพุทธเจ้าแล้วกัน งั้นก็ ขอให้ใจเรา มันเจตนาที่จะสึกมันก็สึกได้นะ และกรณีที่สามก็ สึกแบบ เมื่อ ต้องปราชิก ปราชิกนี่คือไม่ต้องกล่าวเกิดอะไรก็ได้ ถอดผ้าใส่กางเกงยีนไปเลยเพราะว่ามันขาดแล้ว การปาราชิกมันก็มี1 2 3 4 5 6 7 8ปาราชิกมันมี4แหละแต่มันก็มียิบย่อยอะไรอีกอะไรมันจะถึงเข้าข่ายถึงจะเป็นปาราชิกของจริงของแท้ อะไรจะขาดจากการเป็นพระจริงๆปาราชิกแค่นี้มันก็ต้องมียิบย่อยอะไรลงไปอีกโอ้ยมากมาย เป็นยังเป็นอุปสัมบันอยู่อะไรเงี้ยนะ อุปสัมบันอนุปสัมบันมันยังมีอะไรอีกหลายหลายอย่าง ที่จะทำให้ขาดจากการเป็นพระถ้าว่าขาดจากการเป็นพระปุ๊บก็ นั่นแหละถอดจีวรออกเลยไม่ต้องไป บอกกล่าวอะไรแล้วเพราะว่าขาดจากการเป็นพระไปแล้วโดยปริยายโดยอัตโนมัติไปแล้วนะ เอากางเกงยีนมาใส่นะ ปาราชิกก็มีอะไร4ข้อไปหา ศึกษากันต่อขี้เกียจบอกแต่คำเดิมๆเนี่ย เบื่อที่จะบอกนะ จริงๆก็ไม่อยากจะมาพูดนะไอ้เรื่องเนี้ย มันพูดไปแล้วหลายครั้งหลายคราวหลายอันนั้นไม่อยากให้ตอกย้ำ ผิดไปก็คือผิดดำเนินตามกฎหมายไปอย่างที่อาตมาพูดไว้ตั้งแต่เกิดเรื่องแรกๆแล้วมันจะไม่ใช่แค่300 ล้านหรอก ที่อยู่ในคอมเมนต์คลิปเก่าๆไปหาดู มันต้องมีมากกว่านั้น เดี๋ยวมันจะสาวไส้ออกมา ทั้งเรื่องสีกาทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องอะไรเดี๋ยวมันจะพัวพันอีลุงตุงนางไปมากกว่านี้ มหากาพย์พูดง่ายๆ นะ อย่างที่อาตมาบอกกับโยม วัดไหนรวยๆเอาเงินไปทุ่มไปเทกันทำผ้าป่ากองเป็นลงเป็นล้านหลายล้านเป็น10 ล้าน20 ล้าน ถวายวัดอะไรล่ะ วัดในเมือง พระอารามหลวงอย่างนี้ พูดคำเดิมอีกแล้ว วัดเก่าๆวัดห้างๆทุรกันดารในป่าในหลืบในดงในดอนนี่บ่ได้ว่า มาหาวัดเจ้าของหรอกไม่ได้จะมาหาวัดอาตมาอะไรหรอก วัดไหนก็ได้ ไม่ใช่วัดก็ได้ เด็กดงเด็กดอยคนเขาผู้ยากไร้ผู้ป่วยผู้อนาถาผู้นั่นผู้นี่ มันมีให้ทำเยอะแยะ นะโรงพยาบาล ที่ขาดแคลนนะ โรงพยาบาลตามดอยตามอะไรเงี้ยโรงเรียนตามดงตามดอยเนี่ยขาดแคลนอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนอะไรโอ้ยเยอะแยะ นะ พระก็เหมือนกัน พระก็ตามดงตามดอนตามเนี่ยไม่มีใครมาสนใจพูดไปให้ฟังแล้ว วัดไหนรวยๆก็นู่นแหละ ทุ่มเงินเอาไปกองให้นะ อันนี้ก็พูดไปแล้วคลิปเดิมไปหาฟังดู พูดให้พิจารณากันนะ มันโง่ไหมล่ะ ไม่อยากให้อาตมาใช้คำว่าโง่กูจะให้กูใช้คำว่าอะไรวะก็มันโง่ ทำบุญแบบโง่ๆมันก็ได้แบบโง่ๆอย่างนั้น พอมีเรื่องขึ้นมา ก็ยังไงอ่ะ นะ เห็นพระ รีบเข้าหารีบเข้าทำบุญ นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเห็นพระดีๆ ถ้าได้เห็นพระดีๆอ่ะนะ เราไม่รู้เราจะเห็นกันอีกเมื่อไหร่ นะ จะมีโอกาสได้เห็นกันอีกไหมถ้าเห็นพระท่านเดินตามถนนหนทางอย่า ไปคิดวิจิกิจฉาศีลพตปรามาส ว่าถ้าพระองค์นี้มันจะดีหรือเปล่าวะ องค์นี้มันเลวหรือเปล่าวะหรือพระมันจะเลวเหมือนกันหมด มึงไปเหมารวมมันหมดอย่างนั้นเข้าข่าย วิจิกิจฉาคือเกิดความลังเลสงสัยศีลพตปรามาส ปรามาสในศีลพจน์ คือปรามาสลูกพระพุทธเจ้าอย่าเพิ่งไปปรามาสถ้ายังไม่ได้เห็นด้วยตายังไม่ได้ คืออายตนะภายนอกภายในมึงยังไม่ได้สัมผัส หูตาจมูกลิ้นกายใจ มึงยังไม่อันนี้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อะไรก็ว่ากันไป ไม่อยากจะพูดให้มันเข้าใจยากเข้าใจไหม ถ้าจะพูดให้เข้าใจยากอย่างนั้นก็ได้อยากจะให้เทศอย่างนั้นก็ได้แต่ไม่เทศอย่างนั้น แค่ขนาดเทศอย่างนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจกันเลย จะให้เทศแบบบาลีคำไทยคำอย่างเงี้ย ยิ่งงงกันไปใหญ่ เทศแบบพวกพระมหาเอาไหมเอาไหมเทศอย่างนั้นเอาไหม เนี่ยขนาดเทศแบบเข้าใจง่ายที่สุดแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจกันเลย นะ ถ้าเห็นพระเนี่ยมีโอกาสทำบุญเนี่ยทำบุญไป อย่าไปรอพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำไม่รู้พระท่านจะบวชนานเมื่อไหร่หรือว่าท่านจะตายไปมรณภาพไปหรือว่าเราจะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้พรุ่งนี้จะตื่นขึ้นมาเห็นกันตื่นขึ้นมาใส่บาตรทำบุญตื่นขึ้นมาทำบุญทำความดีหรือเปล่า อย่าไปผัดวันประกันพรุ่ง กินข้าวยังกินทุกวันเลยทำบุญได้ทำได้ทุกวันยิ่งดี มันอย่าไปบอกว่า ขนาดหากินยังยากแต่หากินใส่ปากใส่ท้องยังยากเลยถ้ามึงคิดอย่างนี้มึงจนทั้งชาติ บอกไว้ก่อนลำบากทั้งชาติใส่บาตรไม่จำเป็นต้องมึงจะเอาอาหารอะไรหรูหราข้าวเหนียวปั้นเดียวก็ได้ขอให้ใจมึงฮอนก้อนเดียวมึงก็ใส่บาตรได้แล้ว พระนี่ก็ฟังด้วยนะ ถ้าเขาเห็นมาใส่บาตรฮอนก้อนเดียว รับด้วย <laughs> เม็ดบัวเม็ดเดียวมึงก็ใส่บาตรได้ข้าวสารเม็ดเดียวก็ใส่บาตรได้ ขอให้เจตนาเราเป็นบุญเถอะนะมันได้บุญเยอะกว่าสร้างโบสถ์ ที่มันคดมันโกงด้วยซ้ำสร้างโบสถ์ด้วยเจตนาร้ายสร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์ด้วย แฝงด้วยเจตนาร้าย ก็สู้ทำบุญด้วยข้าวสารเม็ดเดียวไม่ได้ เพราะบุญตัวบุญเนี่ยมันอยู่ที่เจตนา บุญคือความสบายใจมึงทำแล้วมึงสบายใจนั้นมึงคือได้บุญแล้ว บุญดูที่ไหน บุญมันเป็นตัวยังไง มึงดูจากตัวมึง ว่ามึงมีความสุขไหมมึงสบายใจสบายกายมึงทำแล้วมึงโล่งไหม นั่นแหละ บุญมันอยู่ตรงนั้นแหละ ดูที่ตัวเรา ไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอก ไม่ต้องไปบุญมันไม่ได้ไปดูที่พระว่าพระจะดีหรือพระจะชั่ว ด้วย บุญมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ตัวเราเป็นตัวกำหนด ตัวเราเป็นผู้พิจารณา ตัวเราเป็นผู้เจตนา เกิดจากจิตจากใจเรา นี่คือบุญ ดูก็จากใจเรานะ บุญไม่เห็นด้วยตาเปล่า เห็นนี่ไง นี่ไงบุญเนี่ย คนมีความสุขก็จะยิ้ม ถ้าบาปล่ะ น่าเศร้า ใครเศร้าๆแหละมึงบาปเยอะ บาปหนา มึงเศร้า ถ้าคนบุญเยอะต้องคนยิ้มหน้าตาผ่องใส ไร้สิวเสี้ยนมีแต่สิวหัวช้าง <laughs> นั่นแหละ บุญมันเห็นกับตาได้ เห็นจากใบหน้าเราเอิบอิ่มผ่องใสด้วยบุญนี่ไง รอยยิ้ม ทำบุญแล้วยิ้ม ปีติสุขใจเนี่ย บุญ ใครว่ามันไม่เห็นด้วยตาเปล่า ใครว่ามันจับต้องไม่ได้ มันจับต้องได้แหละนะ นะ จับ มึงก็จับดิ ยิ้มมึง มึงก็จับไปดิเนี่ย <laughs> สุขใจและทำบุญมันสุขใจ พอเราสุขใจเรามีกำลังใจ เราก็สามารถที่จะไป ประกอบอาชีพการงาน ครอบครัวมึงก็จะดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองขึ้นนั่นแหละบุญหนุนนำ คำว่าบุญหนุนนำคือมึงมีกำลังใจที่จะสู้ชีวิต ถ้ามึงบาปล่ะ ทำอะไรก็ไม่อยากจะทำแล้วมัน เศร้าระทมหม่นหมองนั่นแหละมึงบาป บาปมันกำลัง ทับถมมึง เข้าใจไหม นี่แหละเขาเรียกว่าผลของกรรมของบาป มันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ <laughs> ล้วนๆเลยเกิดจากไหนเกิดจากเจตนาเกิดจากจิตจากใจเรา อย่าไปมองที่ภายนอกมันเป็นองค์ประกอบแค่นั้น นะเอ้า มาเล่าให้ฟัง นะตอนเย็นๆนะ เพราะฉะนั้น ก็ใช้ปัญญากันบ้างนะ <laughs> ทุกวันนี้นะ เรื่องการพนันเนี่ยพระคุณเจ้าหลายๆรูปเนี่ย นะ ก็ไม่อยากเตือนเตือนก็เตือนไปเพราะนั้น เตือนไปก็แค่นั้นถ้าไม่ทำตามมันก็แค่นั้นมันอยู่ที่สันดาน สันดานดีๆเข้าไว้ ทำดีไม่ได้ก็สึกออกไปแค่นั้นเองนะ นะสุสูสังนวเตปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเดี๋ยว มหากาพย์เรื่องนี้ เดี๋ยวมันจะมีอะไรที่มันมากขึ้นกว่านี้ เดี๋ยวหลักถงหลักฐานคดงคดีมันจะมีมากกว่านี้ เดี๋ยวก็จะมีวัดอะไรต่างๆ นานามาเกี่ยวพันอะไรยุ่งยากมากมายเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับทองเนี่ย นี่แหละพระพุทธเจ้าถึงเรียกว่าดูเถิดอานนท์ นั่นแหละงูพิษ ก็คืออะไร เงินทองนั่นแหละงูพิษ มันจะมาฉกกัดเราเอง สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร